จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ซึ่งต่อเนื่องมาน่าจะเป็นรอบที่สามนะครับ เรื่องราวของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่บ่อนการพนัน ของจังหวัดระยองที่
บอท Google นี่นะ
ตำรวจบอกว่าไม่มีบ่อนในพื้นที่ครับ และก็ทางด้านอดีตสวจังหวัดระยองก็ออกมาแฉ
ยืนยันอีก
ว่าบ่อนนี้นะครับ คนที่จ่ายไพ่คนที่เก็บเงินเก็บทองคนที่จะแจกไพ่แจกอุปกรณ์นี่คือเขาเล่นไพ่เป็นส่วนใหญ่นะครับนำเข้ามาจากทางด้านประเทศเพื่อนบ้านของเราคือเขมรครับ
อืม
แล้วก็คนเหล่านี้จะมาอยู่รวมกันอยู่ที่แฟลต รวมกัน แล้วก็มีโอกาสติดเชื้อสูงมากเพราะว่าคนเล่นไพ่มันต้องมีการจับไพ่ด้วยกันติด
ครับ
เรียกว่าโอกาสแพร่สูงมากครับ
คือได้สัมผัสตรงๆเลยแหละทุกคนครับ
อ่าตรงๆเลยแล้วก็บอกว่าเจ้าของบ่อนนี้สองบ่อนนี้นะฮะเป็นคนเจ้าของเดียวกันนะครับ
นาน
แล้วก็ วันนี้เรามีข้อมูลใหม่มาครับบอกว่านอกจากจะเป็นเจ้าของบ่อนที่ระยองแล้วนะครับยังเป็นเจ้าของตู้ม้าตู้สล็อตนะครับ
อ๋อ
ในภาคอีสานด้วยครับ
ครับ
ที่
ที่อยู่บ้านเรานี่นะ
<laughs> ที่อยู่บ้านเรานี่ครับเป็นเจ้าของตู้ม้าตู้สล็อตและก็คนนี้เป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ของตะวันออกด้วยครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ
ครับ โอ้โฮนะ
โดยคนที่ออกมาเปิดเผยนี้ก็คือทางด้าน Manager ออนไลน์ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าข้อมูลของเขานี่พูดตามตรงว่าค่อนข้างจะลึกมากครับ ลึกมากทีเดียวแล้วก็รวมทั้งนะครับ เอ่อ มาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับตู้ม้าตู้สล็อตด้วยที่เราบอกว่าเอ๊ะทำไมเจ้าที่ของ
เจ้าที่ตำรวจ
จังหวัดในภาคอีสานเราถึงไปนอนนาหมดครับ <laughs> ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเป็นเพราะอะไรครับพอไปอ่านข่าวนี้แล้วโอ้ซอมพอนะฮะซอมพอครับจากทางด้าน
ครับ อืม
Manager ออนไลน์นะครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์บอกว่าผลจากระยองมีผู้ติดเชื้อโควิดจำนวนมากเชื่อมโยงกับบ่อนในท้องที่เป็นแหล่งแพร่เชื้อแต่ว่าตำรวจใหญ่ในจังหวัดและก็ ภาคสองแทนที่จะยอมรับกับแถไปว่าไม่มีบ่อนเป็นเพียงแค่สถานที่ลักลอบเล่นพนันจนชาวบ้านด่ากันขมครับกดดันให้มีผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ครับทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรจึงมีคำสั่งเด้งผู้การระยองพลตำรวจตรีประภัสเดชเกตพันธ์และก็ผู้การจังหวัด
อืม
ภูธรจังหวัดระยองมาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วไม่ใช่เพียงแค่เด้งธรรมดานะครับคือตัดขาดจาก
ตัดขาดตำแหน่งนั้นด้วย
ตำแหน่งเดิมเลยครับผมก็คือย้ายแบบถาวรเลยไม่ใช่ว่าสามสิบวันแล้วกลับไปตำแหน่งเดิมไม่ใช่
ครับ อือฮึ
และก็ตามคาดครับคำสั่งเด้งยังรวมถึงนายตำรวจที่เกี่ยวข้องอีกสี่เสือโรงพักเท่านั้นยกเว้นผู้กำกับสภสภอเมืองระยองและก็ผู้กำกับสืบจังหวัดครับเพราะว่าเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมยังไม่ไม่ไม่รู้ประสีภาษาอะไรครับผมก็เลยได้รับการได้รับความยุติธรรมนะครับ
อายังไม่ได้ อา <chuckles>
ฟังว่าจากข้อมูลจากการสืบสวนหาข้อเท็จจริงครับของพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติพบว่าระยองมีบ่อนจริงครับและก็มีหลายแห่งด้วยขัดแย้งกับตำรวจในพื้นที่ที่ออกตัวซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ชาวบ้านชาวช่องก็รู้ Google Google ยังรู้ครับแต่ตำรวจในพื้นที่ตะแบงตะแบงว่าไม่มีไม่มีครับ
อืม
นั่นจะให้คิดเป็นอย่างอื่นได้อย่างไรครับงานนี้ว่ามีส่วนมาเกี่ยวข้องแน่ๆครับ แม้แต่ลงพื้นที่ไปดูสถานที่ยังถูกชาวเน็ตจับโป๊ะครับเรื่องกล้องวงจรปิดที่หายไปภายในโกดังนะครับติดแอร์และมีวอลเปเปอร์และบอกว่าโกดังเก็บสินค้าแต่ติดวอลเปเปอร์อย่างสวยงาม <laughs> ก็ยังจับโป๊ะนะ
ติด ติดแอร์ให้ของ กลัวว่าสิ่งของจะสูญ
ขอ บูดเน่า
บูดเน่า <chuckles>
ครับ ข้อพิสูจน์ว่าบ่อนนี้มีจริงนั้นเห็นได้จากผู้ป่วยติดโควิดที่เสียชีวิตรายล่าสุดยืนยันว่าเป็นพนักงานรับรถบ่อนระยะระยองที่ว่านี้ครับ
อืม
คำสั่งเด้งผู้การจังหวัดระยองและก็สี่เสือโรงพักถามว่าโอเคไหมสังคมย่อมไม่พอใจเพราะว่าการกระทำแบบลูบหน้าปัดจมูกของเจ้าที่ของรัฐและก็ส่วยผลประโยชน์บ่อนพนันครั้งนี้มันสร้างผลกระทบและก็สร้างความเสียหายรุนแรงกว่าคดีเล่นพนันธรรมดาดูๆแล้วนะฮะบ่อนพยองเอ่อบ่อนระยองนะครับไม่ใช่แค่มิติของการแพร่เชื้อโรคประจานเรื่องราวของตำรวจกับส่วยเท่านั้นครับกรณีที่พบว่ามีหนุ่มชาวจังหวัดระยองครับวัยยี่สิบหกปีที่ต้องสงสัยติดโควิดเข้ามาร่วมประชุมอนุกรรมาธิการ พนันด้วยครับ
อ้าวล่ะสิ
เป็นอนุกรรมาธิการของสภาในเรื่องหัวข้อพนันด้วยจนหวาดผวากันทั้งรัฐสภาครับแล้วก็มาเฉลยว่าเป็นหนึ่งในคณะทำงานของพ่อมดดำสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนักการเมืองชื่อดังสืบไปสืบมาก็ได้ความว่าเด็กหนุ่มนี้เป็นทายาทเจ้าของบ่อนที่ระยองด้วยครับแปลว่าบ่อนนี้ไม่ธรรมดาครับเส้นใหญ่จริงๆคุณชลทิศครับ
อืม ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ นะครับ
และหนุ่มคนนี้เป็นใครครับ
ครับ ซึ่งหนุ่มคนนี้นะครับ พ่อมดดำยอมรับว่านะครับ ได้รับการแนะนำจากนาย อ่า เสริมศักดิ์การุณนะครับ อดีตสสระยอง และก็อดีตรัฐมนตรีช่วยหลายกระทรวงนะครับ ให้เขา ให้เข้ามาทำงานกับตนเองนะครับ โดยดูจากประวัติด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจจาก อ่า ระหว่างประเทศนะครับ จากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับ และเห็นว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ จึงรับเข้ามาทำงาน อ่า เป็นคณะทำงานนะครับ แต่ไม่ได้มอบหมายเรื่องใดเป็นพิเศษนะครับ มีเพียงการประสานงานด้านการเมืองในพื้นที่จังหวัดระยองนะ และพื้นที่ภาคตะวันออกบ้างเท่านั้นเองนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นลูกจ้างของบ่อนด้วยนะครับ นี่ย่อมสะท้อนให้เห็นว่านะครับบ่อน
ไม่ไม่ใช่ลูกจ้างนะเป็นลูกชายครับผม
เป็นลูกเจ้าเอ่อนะครับเป็นลูกเจ้าของ
เป็นลูกชายของเจ้าของเป็นลูกเจ้าเป็นลูกชายเจ้าของเลยครับผมไม่ใช่ลูกจ้างครับ
เอาขอเป็น เป็นลูกเจ้าของบ่อน <chuckles> เป็นลูกเจ้าของบ่อนด้วยนะครับ เขาบอกว่านี่ย่อมสะท้อนว่านะครับ บ่อนระยองไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แล้วก็ถึงบางอ้อกันนะครับ ว่าตำรวจท้องที่ช่วยกันแถนะครับ ไม่มีบ่อน มีแค่สถานที่ลักลอบเล่นการพนัน ก็เพราะเรื่องนี้นี่เองนะครับ มิน่าล่ะ ลูกชายเจ้าของบ่อนเป็นถึงคณะทำงานของนักการเมืองใหญ่นะครับ ก็ว่ากันว่านะครับ คนที่ อ่า คนนี้ที่แท้คือลูกชายของหลงจู๊สมชายนะครับ คนกว้างขวางในจังหวัดระยองนะครับ มีธุรกิจสถานบันเทิงทำบ่อนมานานตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่มา มาตาพุทธนะครับ เป็นเจ้าของตู้ม้าตู้สล็อตทั้งทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ อ่า นะ นะครับ ซึ่งเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ บ่อนหลงจู๊สมชายนะครับ ซึ่งเคยเป็นที่ตั้ง อ่า มาบตาพุธนะครับ ใจกลางชุม อ่า ใจกลางชุมชนนะครับ ที่รู้จักกันดีในชื่อบ่อน อาเจ นะครับ เปิดให้นัก เปิดให้นักเล่นพนันนะครับนักพนันเล่นกันโจงครึ่มนะครับโดยถูกกรมปกครอง สนธิกำลังบุกทำลายนะครับบุกทลายนะครับก่อนที่จะย้ายมาเปิดในเมืองและโป๊ะแตกนะครับเพราะว่าแพร่ระบาดเชื้อโควิดครั้งนี้ด้วยนะครับ คนที่รู้จักหลงจู้นะครับจะรู้ว่าเขาเป็นหนุ่มใหญ่ใจนักเลงนะครับร่ำรวยระดับพันล้านนะครับเป็นผู้มีอิทธิพลเบอร์หนึ่งของจังหวัดระยองนะครับมีเรื่องเล่าขานขนาด มีเรื่องเล่าขานว่านะครับขนาดอดีตนะครับผบช.คนหนึ่งนะครับที่เคยถูกคุมขังในเรือนจำยังต้องมาร่วมกันจัดงานวันเกิดด้วยนะครับโอ้โหนะครับหลงจูรายนี้นะครับ จัดว่าเป็น เป็นที่รู้จักในแวดวงศรีกากีนะครับตั้งแต่ระดับจังหวัดระยองไปจนถึงระดับประเทศด้วยนะครับ ว่ากันว่านะครับอิทธิพลบารมีหลงจูนี้นะครับมีมากถึงจะแผ่ขยายนะครับมีมากถึงจะแผ่ขยายบ่อนมามาที่พัทยาชลบุรีนะครับครั้งหนึ่งถึงกับลงทุนจ้างม็อบจาก บางปะกงมากดดันนะครับ
ผู้การจังหวัดชลบุรี
ผู้การชลบุรีนะครับ เพื่อให้ไฟเขียวเปิดเปิดตัวบ่อนในเมืองพัทยาด้วยนะครับและเตรียมการที่จะมาตั้งตู้ม้าตู้สล็อตในเมืองพัทยาชลบุรีอีกด้วยนะครับ
ครับ นี่คือที่เราเคยถามว่าทำไมตู้ม้าตู้สล็อตที่อุบลเรานะครับไม่โดนทลายอ่าใครเป็นเจ้าของหลายคนก็ยังงงว่าใครเป็นเจ้าของทำไมเจ้าที่จึงให้ความเกรงอกเกรงใจตอนนี้ก็รู้แล้วว่านี่คือหลงจูสมชายนะครับ
อืม ครับ เขาเป็นใคร
แต่ว่าขณะเดียวกันทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์ผบตรแล้วก็ทางด้านบิ๊กตู่ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกในฐานะที่เป็นประธานกตรควรต้องทำอย่างไรต่อไปครับคงไม่ต้องถามแล้วกระมังฮะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับงานนี้ใครมีเอี่ยวบ่อนระยองโยงไปถึงใครต้องจัดการขั้นเด็ดขาดครับซึ่งถ้าเผื่อทำแบบเดิมๆแล้วปล่อยให้เรื่องเงียบหายครับเชื่อได้ว่าสังคมคงจะเรียกร้องให้พวกท่านมีการพิจารณาตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างแน่นอนครับนี่คือ จัดว่าเป็นข่าวก็ใช่จะว่าเป็นสกู๊ปก็ไม่เชิญนะครับ
ครับ
จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ครับทำให้เรารู้ว่าบ่อนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
นะฮะและก็รวมทั้งเป็นเจ้าของตู้ม้าตู้สล็อตในพื้นที่ภาคอีสานด้วยตอนนี้เราก็คงจะรู้คำตอบว่าทำไมเจ้าที่จึงไม่กล้าเข้าไปยุ่งครับนะฮะจนกระทั่งเวลาที่ทลายนะครับต้องอาศัยจากกรมการปกครองนะครับเข้าไปทลายก็คืออาศัยอสและก็ทหารแล้วไม่กล้าตอนที่เขาไปทลายก็ไม่กล้าแจ้งเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
จะบอกไหมว่าที่นี่ โควิด ครับ อือฮึ เกรงว่าข่าวรั่ว
คือกลัวข่าวจะรั่วครับนะลองคิดดูว่า
ครับ
ขนาดไหนนะฮะแหมพูดอย่างนี้ดูแล้วเจ้าที่เนี่ยอาจจะเสียหายมากนะ
อืม
อ่ะไปทิ้งท้ายในส่วนของทางด้านผู้ที่มีรถมีราต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ตรงไปนะครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์สามสาขานะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี แล้วก็ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยนะครับรวมไปทั้งตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยทั้งรมดำและก็ไม่รมดำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจันเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับ
น้ำมันเหลืองตาต้นโพของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับเมื่อไหร่ที่คุณฟังมีอาการวิงเวียนศีรษะน้ำมือตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับต้องน้ำมันเหลืองตาต้นโพนะครับเหยาะใส่มือสภาชนะท่าขมับและหมูแล้วคนจะโล่งทันทีนะครับหาซื้อเลยเลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงเรียนปทุมรัฐนะครับร้านเรืองทวีห้าแยกวารินหรือโทรศัพท์มาหาเรานะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
ส่วน Easy เองก็สามารถที่จะเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า อี แซด ไอ อยู่หน้าร้านครับวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายผมนพพรพันเพลงครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับลาคุณฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน